สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาลองใส่สเกิร์ตดูนะครับ มาถามราคานะครับ แล้วก็ลองมาใส่ดูนะครับ ว่ามันจะราคากี่บาทนะครับ เนี่ยผมก็อยู่ร้านสเกิร์ตเลยนะครับ อยู่ร้านสเกิร์ต มาดูมาดูครับ วันนี้มาไม่ดึกนะครับ ก็เลยมาใส่สเกิร์ตลองดูนะ อันนี้ตัวนี้ก็พร้อมติดตั้งก็จะอยู่ สามพันห้าร้อย นะครับ มาดูครับว่ามันจะสวยขนาดไหน อันนี้ <laughs> อันนี้แค่มาถามราคาดูก่อนนะครับ เผื่อเท่าเท่าแก่ใจดีซื้อให้นะครับ จะรักษาอย่างดีเลยครับ กำลังมาเลยนะครับ จะลองใส่ดูนะครับ โอ้ เอาคือเด็ดเหรอ โอ้ สวยดีนะครับ โอเคครับ โอเคครับ
เอาน้อยน้อยก็นี่ก็มี
เด็ก ฮะ
เอาตัวน้อยก็มีตัวน้อยอ่ะ
เอา โอ้ ตัวนี้มัน มันจิบ่
มาแม่นแม่นเดี๋ยวเราเขาดึงให้
โอ้ โอ้ย่ามนั่นดึงเอา
แม่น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 
เอาตัว โอ้ก็งามหมดแล้วนี่เนาะเท่าใดนี่ครับ
สามพันห้า
สามพันห้าพร้อมติดตั้ง โอ้ เอา เอาตัวหน่อยมาเบิ่งหน่อยป่ะครับ ตัวหน่อยนี่มันจักบาทครับ
ตัวน้อยสามพัน
ตัวหน่อยสามพันพร้อมติดตั้ง เดี๋ยวเอาตัวเล็กมาดูนะครับ อันนี้ร้านจะอยู่ตลาดแคนะครับ ร้านตลาดแค ตัวเผื่อถูกรางวัลที่หนึ่งนะ <laughs> จะได้ซื้อ ไม่ถูกก็ซื้อได้นะครับเนี่ย นี่เอาเก็บไว้แล้วนะครับ
เอาตัวน้อยออกมาเด้อตัวแบบนี้ตัวมันตัวน้อยเจ็ดนิ้วไปในห้องเด้อมาไกลนาย
บ่ฮะเดียวผมขอถอแก้ได้นะที่มาติดเลย งามงามงามครับ ราคานี่ลดได้ป่ะครับเนี่ย
ตัวได้
คุย คุยกันได้เนาะ
ใช่ใช่
นี่ครับต่อแก้ก็ใจดีครับ ร้านก็อยู่ตลาดแค่ครับ ตลาดแค่ ตลาดแค่ไฟเบอร์บ่นี่ ซื้อร้าน เดี๋ยวเดี๋ยวถามขอบล้อ อ๋อเจ๊ครับขอบล้อเจ้าบ่าครับนี่
ก็
นี่ไหม
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยพร้อมติดตั้ง โอ้ขอบล้อนี่เจ็ดร้อยนะครับ อันนี้ เดี๋ยวมาดูสเกิร์ตตัวเล็กนะครับ น่าจะสองนิ้วนะครับ ตัวละสามพัน ถ้าผมชอบตัวละสามพันห้านะครับ มันสวยดี เออ เหลี่ยมมองครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็ล้างมาอย่าง ไม่ได้ล้างนะครับ เช็ดเฉยๆ เช็ดซื่อๆนะครับ ผ้าใบก็ผืนใหม่ครับ ปะหลัง โอ้ เปลี่ยนหลังด้วยนะครับเนี่ย น่าจะเปลี่ยนหลังเนาะ สบายครับ ผ้าใบผืนเล็กเขาเรียก คุมปูนนะครับ มันจะคุมเร็วกว่ากันนะครับ มาดูสเกิร์ตตัวเล็กกันนะครับ เพราะผมก็ว่าโอเคนะ สวยอยู่นะครับ แต่ว่ามันต่ำเกินไปนะครับ เวลา เข้าไปรับปูนอินทรีย์นี่น่าจะได้จอดข้างทาง มันต่ำเกิน นี่ก็อยู่พิกัด หน้าโรงเรียนอนุบาลตลาดแคเลยนะครับ นี่ หน้าโรงพยาบาลเลยนะครับ เออ หน้าโรงเรียนเนอะโรงพยาบาล สีไพรสปอยเลอร์ สปอยเลอร์ ออกแบบผลิตซ่อมไฟเบอร์ พ่นสี ถ้ากระจังหน้าขาวนี่จะจะสวยกว่านี้นะครับ ไม่ขาวก็เลดนะครับ จะสวยเลยนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ ตลาดแคนะครับพิกัด เนี่ย ผมพามาดูผ้าคลุมนะครับ ผ้าผ้าใบคลุมแบบนี้มันจะดีอย่างหนึ่งคือ มันจะไม่ไม่เสียเวลามา โปกอะไรมากมายนะครับ มันสั้นนะครับ มันสั้น เวลาเราพับเราก็พับขึ้นตรงนี้เลยแล้ว เหน็บลงเลยนะครับ มันจะ ประหยัดเวลากว่ากันนะครับ แต่ว่าน้ำหนักมัน ถ้าน้ำหนักเราได้เนาะ อันนี้ผมก็ต้องขนของลงอีกนะครับ เพราะว่า น้ำหนักรวมผมใส่มา ห้าสิบตันสี่ร้อยห้าสิบนะครับ น้ำหนักรวม เหลือแค่ห้าสิบกิโลนะครับ <laughs> เพราะว่าเราขี่มาเรา มันลดอยู่แล้วนะครับ น้ำมันมันเกือบเต็มถังนะครับ ตอนที่ว่าไปใส่ปูน มีทุกอย่างครับ หมวกก็มีนะครับ หมวก สเกิร์ตนะครับ โอ้ นี่มาแล้วนะครับ มาดูกันครับ ต้องบอกเสียตั้มจัดซะแล้วครับเนี่ย นี่จะเป็นตัวเล็กนะครับ ตัวตัวเล็กนี่จักนิ้วครับนี่ อันนี้ครับ ตัวตัวใหญ่จักนิ้วครับ
เก้า
เก้าอันนี้เจ็ด โอ้มาดูครับ โอ้ โอ้ได้การครับ โอ้นี่มันไงว่าต่ำปานใดเนาะ โอเคครับ ได้ ด้วยอันนี้อันตัวนี้จีสามพันมาครับพร้อมติดตั้งอ๋อตัวนี้ลดได้ป่ะครับ
บ่ได้บ่หลาย
อันนี้ลดได้ป่ะได้คุยกันได้ อ๋อ ตัวนี้จะราคาสามพันบาทนะครับมาติดที่ร้านก็ราคา ก็จะคุยกันได้นะครับ เป็นไงครับทุกคนดูแล้วมันโอเคไหมครับ สนใจรุ่นไหนครับมันมีรุ่นเก้านิ้วกับเจ็ดนิ้วนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็น ท่านได้เห็นแล้วใหม่ๆแล้วบอกเนี่ย โอ้ งามงามงามครับ อันนี้จะเป็นตัวเก้านิ้วนะครับ ผมผมมาถามเมืองก่อนครับ อาเตีย นั่นเดี๋ยวจะยินมาใส่ครับ สวยๆนะครับ อันนี้อันนี้รถได้เต็มที่ก็ดีบ่ สองพันเจ็ดได้บ่เนี่ย
ต้องคุยกับเถ้าแก่แหละ
อ๋อแต่อันนี้อันนี้ลดได้นะครับถ้าเรามาติดต่อ โอเคครับ นี่ก็จะมีหมวกด้วยนะครับ โอ้คางยิ้มด้วยนะครับคางยิ้มก็มีนะครับ มีหลายแบบนะครับ สเกิร์ตต่อสเกิร์ตหกล้อนะครับ นี่จะเป็นหกหกล้ออันนี้น่าจะครอบสามหกนะครับไฟครอบสามหก แล้วก็ อันนี้จะเป็นของวิกเตอร์กระจังหน้าดำคางดำนะครับ นี่นะครับ ร้านก็นี่นะครับ แต่งรถ สีไพรสไปเรอร์นะครับ ออกแบบผลิตซ่อมไฟเบอร์พ่นสีโทรนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ตรงนี้นะครับ เบอร์โทร ผมก็จะออกเดินทางนะครับ ไปลงกาฬสินธุ์นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ลงง่ายไหมนะครับ เนี่ยก่อนจะถึงอ่า ก่อนจะถึง แยกไฟแดงอ่าตลาดแคนะครับ ก่อนจะถึงเลยนะ โอ้สวยสวยครับท่านผู้ชม น่าจัดนะครับเนี่ย อืม ผมก็ซื้อมิชลินมาสองตัวนะครับ จะใส่ดุงออกอันนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะ เท่ๆชอบชอบ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้าติดสเกิร์ตถ้าขอเท่าแก่ได้จะติดให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามช่องโม่ซิ่งปูนด่วนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ